สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
ยิปซีโอสิริกร รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการเหมือนเดิม กดแชร์แล้ว ตามด้วยซีเรนส์ นะ และ ตามด้วยคำถาม นะ กดแชร์แล้ว อะไรทำไมมันช้าอะไรขนาดนี้ นะมาครับกดแชร์แล้วครับ
อะไรเหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวกดดูก่อนมันช้า เครื่องช้าไปไม่รู้ช้าไปมันช้าไปตั้งเยอะเลยไม่รู้เป็นอะไร อยู่ดีเครื่องก็ช้า
ซื้อใหม่ได้แล้วมั้งหรือว่าให้ล้างเครื่องหมดเลยแล้วทำใหม่
เดี๋ยวค่อยล้างเดี๋ยวแป๊บนึง
ต้องใส่โปรแกรมใหม่ๆหมดเลยนะ Facebook LINE อะไรใหม่
เดี๋ยว ทำรายการก่อนเข้าในนี้ก่อนมากดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น แล้วตามด้วยคำถาม นะไม่เคยตั้งโปรแกรมไอ้ล้างข้อมูลอะไรไว้เลยอยู่ดีๆมันก็ขึ้นมานะ
มันโฆษณา
มาครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยชีแรนส์ นะและตามด้วยคำถามครับ เข้ามาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น
ใครก็ได้นะคะที่เข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ กระตุกหนักมาก
มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับ
ใครเข้ามาแล้วต้องการจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
มาแล้วเหรอ
เมล เต้ยังรักและคิดถึงไหมคะ จะกลับมาไหมคะ อันนี้สองคำถามมา
คือเอาเป็นว่าถามให้มันเอาคำถามที่แน่ชัดที่สุด
เอา ถามมาใหม่ เพราะว่าอาจารย์ตอบคำถามเดียวนะคะ
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ
คุณถามมาสองคำถาม คุณจะถามคำถามไหนเลือกมาคำถามหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตอบให้ค่ะ
ท่านอาจารย์โอเนี่ยท่านตอบโดยแบบ เป๊ะ ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอได้ที่ท่านอาจารย์โอ
อ่ะ กดแชร์นะคะ พิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามหนึ่งข้อสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นในเวลา 15 นาที 30 นาที 60 นาทีไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงาน โรงแรมค่ะ แต่ว่าสื่อเทพสื่อวิญญาณตรวจองค์ตรวจเทพไพ่เทพพลังจิตดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ ไม่ดูฟรีข้างหน้านี้นะคะข้างหน้าดูฟรีเรื่องไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาค่ะ อาจารย์ท็อปเอาหนึ่ง
Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 อามา
คุณเมลค่ะยังรักแล้วคิดถึงไหมคะ รักและคิดถึงไหม
มันรักมันอยู่ระหว่างรักกับคิดถึงอ่ะเดี๋ยวดูให้แล้วกันว่า
มีใจไหม
เจ้า จะเป็นอย่างไร เป็นแบบไหน
คุยกันได้ค่ะ
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ
เขา
มา
ก็คุยกับคุณดีนะ เราก็คุยกันดีไม่ใช่เหรอ เราก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะ มีปัญหาอะไรอะคะ
นะ
คือไพ่บอกว่าจะได้คุยกันอะไพ่ว่าอย่างเงี้ย
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประ
ไพ่บอกว่าจะได้คุยกันค่ะ เอ้ยทำไมเขาเข้ามาสองรอบแล้วเมื่อวานก็เข้าแล้วไฟแวบแบบ
ช่างก็เหอะ ช่วงนี้เศรษฐกิจมันฝืดนะ ก็ต้องออกทำมาหากินกันโลกเรามันก็มีแค่นี้ นะโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการ ทุกรอบ นะ การเป็นประธานในรายการเนี่ยมันทีมงานเราเนี่ยมีทั้งหมด 9,999 คนแน่นอน โดยที่มีท่านอาจารย์โอมาเป็นหัวหน้าหมอดู นะอยู่ในเพจนะท่านอาจารย์โอเนี่ย
ข้างหน้านี้เราจะดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะ การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษานะคะ ส่วนสื่อเทพสื่อวิญญาณ สื่อสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ ตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครู ดูส่วนตัวมีค่าครูทั้งนั้นนะคะ
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ มันก็แปลกนะคิว อะไรนะเพจอาจารย์โอนี่อยู่มานานแล้วนะนานนานกว่าทุกเพจที่มีมานะแต่ก็แปลกอย่างว่าทำไม เพจอาจารย์โอมาทำทีไรคน มันเงียบไปเลย พูดตรงๆนะ ท่านที่ว่ารายการของเราเนี่ยเป็นรายการที่รับความนิยมระดับโลก นะ โดยที่มีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานเอาแหละ ใครที่บอกว่าหาเงินไม่ได้นะหาเงินไม่คล่องนะทำมาหากินไม่ขึ้น ไปสวดพระคาถาเงินล้านในการเสริมดวงเสริมราศีกันหน่อยนะครับนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆัง สรณังคัจฉามิ สัมปจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพคาปรยันติ พระมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุญโยมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหเตพุทธมาอาอุณโมพุทธายาวิเรชเยวิเรโคนายังเวรหิงสาเวรทัสเสเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสัมมานีมามาพุทธสัสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรสมติชามินาสังสิโม พระมาจมหาเทวาสพยคาปรยันติพระมาจมหาเทวาพิราพามภวันตุเมมหาพุญโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภวหเต พุทธมาอาอุณโมพุทธายาวิรทิโยวิริโคนายังวิรหิงสาวิรทัสสีวิรทัสสามเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสัสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรสมติชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสพยคาปรยันติ พระมาจะมหาเทวาพิรภาภวันตุเมมหาพุทโยมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหติพุทธมาอาอุนโมพุทธายาวิริธิโยเวริโคนายัมเวรหิงสาเวรทัสเสเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสัมมานีมามาพุทธสัสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเรสมติชามินาสังสิโม พระมาจะมหาเทวาสพยคาปรยันติพระมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเมมหาพุทโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภวหติ พุทธมาอาอุณโมพุทธายาวิริธิโยวิริโคนายังวิริหิงสาวิริทัสสีวิริทัสสาวิริธิโยพุทธสัม มานีมามาพุทธสัสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร สมติชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสพยคาปรยันติพระมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมิเตภวหติพุทธมาอาอุมนะโมพุทธายาวิริธิโยวิริโคนายังวิริหิงสาวิริทัสสีวิริทัสสามเวริธิโยพุทธสามานีมามาพุทธสัสวาหุมสมติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเร อ่ะ ติดต่อดูดวงแบบตรวจองค์ตรวจเทพนะหรือจะลงนะหน้าทองเสริมดวงเสริมราศีได้ที่ Facebook โอ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 061 992 2645 0925929261 ID Line โอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมนะได้ที่ Facebook อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP16 ครับนะก็ ถามกันเข้ามาได้ เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะก็ทำรายการอยู่รายการนี้อยู่มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะจนวันนี้
ใครอยากจะถามนะคะ กดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาได้เลยนะคะ
ถ้าหมดคำว่าสดแปลว่าเราไม่ได้อยู่ตอนนี้ก็10นาที30วินาทีแล้วนะ อ่ะไปแล้วนะครับนะ